สำหรับใครนะคะที่กำลังมองหารถที่สามารถบรรทุกของได้ และสามารถพาครอบครัวไปเที่ยวได้ในคันเดียวกัน ต้องคันนี้เลยค่ะ กับเจ้า Isuzu D-Max Cab โฟร์ หนึ่งจุดเก้า S คันนี้นะคะ เป็นปี สองพันยี่สิบสอง สวยๆ แบบนี้เลยค่ะ เดี๋ยวน้องไอซ์จะพาไปดูรอบคันกันเลยนะคะ เจ้าคันนี้นะคะ มาพร้อมกับโฉมหน้าพลิกโลกสวยๆ แบบนี้เลยค่ะ โลโก้ Isuzu นะคะ นี่ค่ะ ในส่วนของโคมไฟค่ะ ขาวใสมากๆเลยค่ะ ไฟเลี้ยวนะคะ แล้วก็ช่องเพิ่มไฟตัดหมอกค่ะ สามารถไปใส่ไฟตัดหมอกเพิ่มได้นะคะคันนี้ แม็กนะคะ เป็นแม็กเวลค่ะ ยางเป็นยางปีใหม่ค่ะ ปียี่สิบสามค่ะ มีไฟเลี้ยวเป็นไฟทับทิมนะคะ อยู่ด้านข้างค่ะ ติดสติกเกอร์แคปโฟด้วยนะคะคันนี้ ติดฟิล์มมาให้แล้วรอบคันนะคะ พร้อมใช้งานได้เลย เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของท้ายรถกันดีกว่านะคะ ท้ายรถคันนี้นะคะ มาพร้อมกับไฟท้ายสวยๆแบบนี้เลยค่ะ มีสติกเกอร์ Isuzu D-Max นะคะ ใส่เหล็กค้ำหลบป้ายมาให้เป็นที่เรียบร้อย สวยๆ เท่ๆ แบบนี้เลยค่ะ เดี๋ยวต่อมานะคะ เรามาดูในส่วนของที่นั่งฝั่งคนขับกันบ้างดีกว่าค่ะ เริ่มจากบริเวณประตูนะคะ นี่ค่ะ บริเวณประตูนะคะ มีปุ่มปรับกระจกค่ะ เป็นปุ่มปรับกระจกแบบไฟฟ้านะคะ สามารถปรับออโต้ได้หนึ่งบานค่ะ เป็นบานบริเวณฝั่งคนขับนั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะ ปุ่มนี้เป็นปุ่มล็อกประตูนะคะ สามารถกดล็อกกดล็อกประตูได้จากตรงนี้เลยค่ะ ปุ่มด้านข้างกันนี้นะคะ เป็นปุ่มล็อกหน้าต่างค่ะ กันในกรณีที่ว่าเผื่อเรามีเด็กขึ้นรถมาด้วย เราไม่ต้องการให้เขากดหน้าต่างขึ้นลงนะคะ สามารถกดล็อกตรงนี้ได้เลย เด็กๆจะไม่สามารถปรับกระจกได้นะคะ ปุ่มต่อมานะคะ เป็นปุ่มปรับกระจกมองข้างแบบไฟฟ้าค่ะ สามารถปรับได้จากตรงนี้เลยเช่นกันค่ะ ด้านข้างพวงมาลัยของเรานะคะ มีช่องแอร์ค่ะ แล้วก็มีที่วางแก้วน้ำค่ะ สามารถวางแก้วน้ำได้หนึ่งใบค่ะ มีช่องใส่ของมาให้นะคะ ที่เปิดฝากระโปรงหน้ารถและถังน้ำมันค่ะ เครื่องเล่นวิทยุนะคะ เครื่องเล่นเพลงค่ะ สามารถเสียบ ยู เอส บี ได้ และก็เสียบ เอ ยู เอ็กซ์ ได้นะคะ เครื่องนี้ เป็นที่ปรับแอร์นะคะ ในส่วนของตรงนี้คือที่ปรับแอร์นะคะ สามารถปรับได้แบบแมนนวลเลย สามารถปรับความแรงไถึงสี่ระดับเลยนะคะ เกียร์คันนี้นะคะเป็นเกียร์แมนนวลหกสปีดค่ะ มีช่องวางแก้วน้ำนะคะ ช่องใส่ของค่ะ คอนโซลหน้ารถนะคะ สามารถวางของได้ค่ะ บริเวณฝั่งที่นั่งด้านคนขับนะคะ มีช่องใส่ของนะคะหนึ่งช่องค่ะ แล้วก็มีลิ้นชักใส่ของได้อีกหนึ่งช่องนะคะ ค่ะ ด้านข้างประตูสามารถวางแก้วน้ำได้หนึ่งใบนะคะ นี่ค่ะ แต่งด้วยเบาะหนังสีดำอย่างนี้เลยนะคะ ภายใน ในส่วนของห้องโดยสารด้านหลังนะคะ นี่ค่ะ บริเวณประตูนะคะ ก็สามารถวางแก้วน้ำได้เหมือนกันนะคะ สองข้างเลยข้างละหนึ่งใบนะคะ เป็นเบาะผ้าสีดำเหมือนกันเลยค่ะ มีเข็มขัดนิรภัยมาให้ทั้งสองที่เลยนะคะ ฝั่งนี้ก็มีเหมือนกันค่ะ ในส่วนของเบาะหลังนะคะ ถ้าเราพับเบาะแล้วเราจะเจอที่เก็บอุปกรณ์อยู่ด้านหลังนะคะ นี่เลยค่ะ มีอุปกรณ์มาให้ครบนะคะ หากใครที่สนใจนะคะ ค่าตัวเจ้า Isuzu D-Max Cab โฟร์ คันนี้อยู่ที่เพียง ห้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทค่ะ กับโปรโมชั่นดีๆอีกเพียบเลยนะคะ เดือนนี้จองเพียง เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ถ่ายน้ำมันเครื่องฟรี สาม ครั้ง สามหมื่น กิโล ดอกเบี้ยเริ่มต้น สองจุดเจ็ดเก้า ช่วยผ่อนไปอีก ห้า งวดค่ะ หากใครสนใจนะคะ สามารถ inbox เข้ามาสอบถามน้องไอซ์ได้ก่อนเลยนะคะ หรือจะโทรเข้ามาได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ หก สอง สี่ หก ห้า ศูนย์ หนึ่ง หก เก้า ค่ะ รถของทางเรานะคะ รับประกันได้เลยค่ะ ว่าไม่มีจมน้ำพลิกคว่ำหรือชนหนักแน่นอนค่ะ หากใครสนใจนะคะ โทรเข้ามาได้เลยค่ะ ขอย้ำเบอร์อีกรอบหนึ่งนะคะ ศูนย์ หก สอง สี่ หก ห้า ศูนย์ หนึ่ง หก เก้า น้องไอซ์ค่ะ คิดถึงรถยนต์มือสองไว้ใจเสรีไทยรถสวย สวัสดีค่ะ